ก็ ทะเลาะกับ ทะเลาะกับกระจกอยู่ ขอบใจหลายเด้อ โดย สบาย เออ ไม่สบายเท่าไหร่ แล้วรถ กูขับผิดใช่ไหม คนขับทางเลนไหนอะ ไม่รู้ระวังหมาครับ เอาขับทางนี้เหรอ โอ้ยเจ็บกระจกอะเดี๋ยวเราทำยังไงวะเนี่ย
เออไม่รู้จอดทำก่อนไหม โอ้นี่ดิ เราจะดูยังไง
ไม่ไม่กู
มันแน่นที่สุดแล้วเหรอ
ใช่มองว่าทำอย่างงี้มัน พญานาค
เหมือนเดิมดีๆเราเป็นดารา
ไม่เมื่อกี้ถ้าเกิดเราไม่ทำอย่างนี้มันหมุนสามร้อยหกสิบ
แล้ว เราจะดู ให้เปิดช่วยดูพอดีเลย ให้เปิดช่วยดู อ่า มีแต่เรื่องเราเนาะ ตั้งแต่มาแล้ว ไม่มีอะไร
งงไปหมดเลย
โอ้ยท้องแข็งวะ อันนี้หาวะ อืม
ได้อย่างนี้จริงได้อย่างนี้จริง
แบบใหม่แบบ
แต่ว่าแต่ว่ามันลำบาก แล้วหมุนกลับไม่ได้แล้วนะเขาจะจะคิดค่าเสียหายกูปะวะเนี่ย
ไม่ ไม่คิด
เนี่ยเห็นปะ
เออมันไม่ได้เราไว้
สมมติว่า เอายังไงนี่ เดี๋ยวนะ อีแหลมแหลมต้องไปทางนู้น
ใช่แต่ว่ามันมันได้เท่านี้ระวังของเขา
เนี่ย
แต่ว่ามันไม่แน่นอ่ะ
อ่ะอย่างงี้ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันมันงองแงงไงมันงองแงง
อืม ก็แบบเดิมถ้างั้นอะ ดีกว่าแตกเพราะว่ามันต้องใช้นี่ไขควงเออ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 
โอ้ย
แต่เราไม่มีไขควง
ถ่ายไว้ถ่ายไว้มา
อายุ เออ เยอะ
เดี๋ยวกูปรับตัวก่อน ปกติขับแต่ในไทยไง
ว้าวก็แม่น้ำ
แม่น้ำ แม่น้ำฉ่ำๆ น้ำเชี่ยวด้วยนะมึง
อืมไปเถอะเร็วๆ กลัว
โอเคโอเค เกลียดกระจกพญานาคกูมากเลย อุ้ยที่นอนดูดิ
ได้ไหมอุ้ยที่พัก
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้ฟิลเลิศนะ
เอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ Riverside Boutique
เฮ้ยดูไว้ดูไว้อุ้ยสวย
จะมาอีกเหรอ
ไม่
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ข้ามไปเหรอ
นี่ไงเขาเรียก
นี่จ้ะอยู่นี่
กูก็ถามน้องว่าเฮ้ยกินอ่าจาก
เออ อยู่แค่นี้ค่ะ
จากหมูกระทะ
เปลี่ยนมานี่
ส้มตำได้ไหมสรุปอยู่ตรงหน้าแต่แต่หาให้น้องหา Google Map ชาม
เออ
แต่
ก็ว่าทำไมเร็วจัง
แต่อยู่ตรงหน้า รีบกลับอะกูจะได้ไปตัดคงตัดคลิป
ไม่ได้
หยอกหยอก
อยู่นี่เหรอ
กูป้อนไปหลายชิ้นแล้วนะ
เตอร์รักสัตว์
พอแล้วมั้ง
อืม
อ่ะลูกอ่ะ
ก็กูเดินทางสิบเอ็ด แอป นี่ไงมึงนี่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 
สบายดี
อร่อยไหมล่ะ
ส้มตำเบียร์ลาวตลอดไป เอ้ย
คนแก้แล้ว
ยังไงหนึ่งแสนแล้วหนึ่งแสนแล้ว
ทำงาน นี่นี่
เว้ยสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสน
ฮะ โดย
เท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้าสิบเอ้ยสี่แสน
สี่แสน
สี่แสนห้าหมื่นนี่ไง
สี่แสนกีบ
สี่แสนห้าหมื่น
อ๋อสี่แสนห้าหมื่น เดี๋ยวกูถ่ายตอนมึงจ่ายก่อนเดี๋ยวกูให้คืนนะ
สี่ร้อยห้าสิบอ่ะ หนึ่ง สองสามสี่
โอเคสี่ละ อีกห้าหมื่น
เดี๋ยวนี่ไงมีป่ะแบงค์ห้าหมื่นสี่ห้า
กูต้องให้มึงสองแสนสองหมื่นห้าพัน
โอ้เฮียคนรวยเลยวะ คุยกับคนรวยอยู่กินข้าวแค่นี้ให้เป็นแสน เลิศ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 ขอบใจหลายๆนะ
ขอบใจหลาย
เสียเสียเตอร์ว่ะวันนี้ถือตังค์เป็นฟ่อน เป็นหมื่นเป็นแสน
ๆ
โอ
เรียกดื่ม้เรียกดื่มตัวเองล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
กินได้ ตับแข็งเวอร์ กี่กี่แสนเนี่ย
หมื่นสอง ให้ติปเด็กหมื่นสอง
เชี่ยกูแดกแทบตายแล้วยี่สิบ
เอื้อยจ้ะเอื้อย ให้ ให้ <laughs> ขอบใจหลายเด้อ เอามาบอกเบิกเลย ก็ไม่ นั่นกูก็ถามแล้วนะกลับมาตลาดไหม หา
พากูมาซื้อดูดิ
อ๋อเอาเอาแหลมขึ้น
ดูเอาเถิด พากูมาซื้อเครื่องนวด เมื่อยซะแล้ว เอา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  ดูเอา อายุยังน้อยๆพากูมาซื้อเครื่องนวดเวอร์
นี่หนึ่งจุดห้า
ซื้ออะไรไม่ซื้อเออซื้อเนี่ย เครื่อง
อ่าอันเท่าไหร่ครับ
อันนี้แสนหกสิบพันแสนหกหมื่นนี่นี่ต้องเออ
ต้องต้องแนวนี้
รถนั้นเนี่ยมันแบบปึ๊บปึ๊บ
เออมันดูด
มันบีบเอ็น
แต่มันก็ทำเวลาทำเองมันทำยากเนาะ
อืม
ครัวซองไก่ ตึ๊ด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 พายทูน่าพายผักขม
เหมือนไม่เคยเห็นเวอร์